สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมือนี้ เจ้าเก่าเปาบุ้นจิ้นนะครับ มาเห็ดบังไฟพี่น้องเบิ้งคือเก่านะครับมือนี้เห็ดกาบกล้วยมานะครับสี่บัง อ่า ทอฟสลอนบังหนึ่งครับอัดมือมาแก่มือนะครับ ว่าล่มบ่กลางหมู่ว่านสองมือแล้วครับมือนี้สีกลางบ่มือนี้เห็ดมาบังเดียวพ่อครับ เวลามีหน่อยนะครับมาลองมือน้ำบามือชุดนี้สีดีบ่เอามาเบิ้งกันครับว่าบังไฟสิขึ้นบ่ล่มสีกลางบ่กับบังไฟกาบกล้วย มีระบบหัวนะครับ สูตรเฮ็ดให้นอนนะครับ มามันสิขึ้นบ่มาเบิ้งกันครับบางแรกมาเบิ้งบางแรกกันครับว่าลมสีกลางบ่มาเขาบ่เนาะลมแห้งเลยเนาะ ลมแห้งนะครับมาเบิ้งบางแรกนะครับ ขึ้นบ่ครับบางแรกครับ สูตรกลางลมนะครับ อ่ะมือไม้ครับขึ้นดีบ่มาเบิ้งกัน ไปแล้วครับบางแรกครับ โอ้โห เป็นน้ำบังเลยครับผมคิดว่าลมบ่กลางนี่บังมันอ่อนครับ ต้องเฮ็ดเป็นทอฟเฟอร์ลอนสีฟ้านะครับ โอ้นะ มันบ่กลาง โอเค อยู่ไกลนะครับแต่ลมบ่กลางนะครับ เป็นน้ำทอนะครับคิดว่า อ่ะโอเคมาเบิงบังที่สองนะครับว่าสิขึ้นดีบ่มือชุดนี้คือว่าขึ้นดีนะครับ มาเบิงบังที่สองกันนะครับเหลือสี่บังครับต่อไปจะเป็นกาบกล้วยนะครับสูตรนอนนะครับใส่มือหัวมาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันนะครับบังไฟกาบกล้วยเขาจะขึ้นดีบ่ มาครับ กาบกล้วยนะครับลองมือไหมน้ำว่ามือชุดนี้สิผ่านบ่เอาขึ้นไปแล้วครับกาบกล้วยครับ โอ้โห เบิ่งหางเบิ่งหาง สำหรับผมบ่เห็นนะครับแต่ว่ามีน้องๆเบิ่งให้อยู่มาจะเป็นยังไงครับเห็นหางบ่เห็นหางบ่ นั่นเล็กน้อยก็ว่าเห็นหางนะครับสูตรนี้สูตรนอนนะครับ อ่ะเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ เลยครับลงไปโอ้นี่นี่นี่ครับนี่ครับลงมาแล้วครับนอนดีนะครับโอ้โหนอนดีครับนอนดี วีดเบะ <laughs> ลงนะครับบังที่สองมาเบิ่งบังที่สามกันนะครับอ่ะมาชมบังที่สามกันนะครับบังไฟกาบกล้วยถือว่าขึ้นดีครับบังไฟมือชุดนี้ดีนะครับอ่ะมาเบิ่งบังที่สามกันนะครับว่าสิขึ้นดีบ่ มาอันนี้บังที่สามนะครับกาบกล้วยครับ เบิ่งหางใส่กันเด้อ บังที่ บังที่ สามนะครับกาบกล้วยขึ้นดีบ่ โอ้ยบ่เข่าซ้ำครับ อ่อนนะครับ เอาขึ้นมาครับขึ้นมาเอาขึ้นนะครับขึ้นขึ้นครับ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาลงมาแล้วครับลงมาแล้ว ถือว่าเขาจุดด่าโพดบ่ครับ เดี๋ยวมาขยับต่อขึ้นไปไหมนะครับว่าเมื่อกี้จุดตำโพดนะครับอ่ามาเบิงบังที่ สี่กันนะครับมาบังที่สามจุดไปแล้วขึ้นบ่ดีปานใดครับมาเบิงบังที่สี่กันครับ เอาบังที่สี่นะครับเอาขึ้นนี้ปะ บังที่สี่นะครับ กาบกล้วยครับจะขึ้นดีปะโอ้ออนอีกแล้วครับ สงสัยต้องเฮ็ดระบบไหมครับ เอาขึ้นแล้วครับ โอ้โห เห็นลางๆนะครับ เห็นบ่เห็นบ่ เสียเสีย อาเสียนอนบ่นอนบ่ มันเป็นหัวสักนะครับน้องบอกหัวสักลงไปไก่ลงไป ลงไป บีดเป๊ะตกแล้วนะครับอ่ามาเบิ่งบังสุดท้ายรายการครับผมมา บังไฟกาบกล้วยนะครับ มันสู่มันอยากสู่จังไหมมันบ่ขึ้นคือจังบังแรกนะครับอันนี้ทอแบบห่านเกือบพังนะครับ <laughs> สู้โดนหลายอ่ามาเบิ่งบังสุดท้ายของรายการครับ สิเป็นยังไงครับมาเบิ่งกันนะครับ มาบังสุดท้าย มาปิดท้ายรายการนะครับ บังไฟกาบกล้วยครับบังสุดท้ายครับมาจะขึ้นดีบ่เอาเบิ่งซอยกันนะครับพี่น้อง โอ้โห ไปเลยครับ โอ้ระบบหัวเริ่มทำงาน เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เอาน้องกำลังเบิ่งอยู่นะครับผมก็บ่เห็นแล้วล่ะครับ เห็นยัง เดือไฟ <laughs> โอเคครับ หายนะครับน้องๆก็บ่เห็น นะเดี๋ยวมือหน้าสีดกันมาเบิ่งกันนะครับ